สวัสดีครับสำหรับตอนนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำนะครับการเดินทางจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับไปสู่จังหวัดเชียงใหม่ หลังจากเราไปเที่ยวนะครับที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนมาหลายวันนะครับเราก็จะเดินทางกลับจังหวัดราชบุรี จุดแวะพักของเราก็คือจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เราจะต้องเดินทางโดยใช้ถนนหมายเลข 1095 นะครับ วันนี้ก็เลยจะแนะนำจุดพักรถเพราะเส้นทางถนนหมายเลข 1095 นั้นเป็นเส้นทางที่คดเคี้ยวและลาดชัน ฉะนั้นต้องขับรถโดยใช้ความระมัดระวังนะครับ แล้วก็ต้องใช้เบรกเป็นจำนวนมาก ฉะนั้นเราก็ต้องหาจุดพักรถนะครับ ซึ่งการเดินทางของเรานั้นก็มีจุดพักรถด้วยกันหลายจุดนะครับ ที่จะมาแนะนำในวันนี้ครับ ค่อยติดตามชมครับ สำหรับจุดพักรถจุดแรกนะครับ ก็เป็นจุดชมวิวปางมะผ้าซึ่งอยู่ติดกับถนนหมายเลข 1095 โดยเป็นจุดพักรถที่สำคัญเพราะมีตลาดของชาวเขานะครับที่มาขายของ มาขายสินค้าและผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นนะครับ จุดนี้เราก็ได้แวะพักรถยาวๆนะครับ แล้วก็เดิน ช้อปปิ้งนะครับ ตลาดชาวเขานะครับไปด้วย นอกจากนี้นะครับยังมีห้องน้ำบริการแยกชายหญิงนะครับ ก็ต้องใส่เงินบริจาคตามความศรัทธานะครับ ส่วนทิวทัศน์รอบๆก็สวยงามนะครับ เป็นทิวทัศน์ของภูเขานะครับ ตามที่เห็นในภาพครับ สำหรับจุดพักรถจุดที่2นะครับ ก็เป็นจุดชมวิวกิ่วลมนะครับสำหรับจุดนี้ก็เป็นจุดที่สวยงามครับ มีสถานที่กว้างขวางนะครับ แล้วก็มีลมพัดเย็นตลอดเวลานะครับ จุดนี้จะอยู่ก่อนถึงอำเภอปายประมาณ 20 กิโลเมตรนะครับ สำหรับจุดนี้ก็จะมีร้านอาหารนะครับ ร้านกาแฟนะครับ ห้องน้ำ และมีเครื่องเล่นแบบพื้นบ้านให้นักท่องเที่ยวได้พักผ่อนนะครับ แก้เมารถได้เป็นอย่างดีครับ จุดพักรถจุดที่3นะครับก็คือสะพานประวัติศาสตร์ท่าปายนะครับ ก็อยู่ติดถนน 1095 เช่นเคยนะครับ สะพานแห่งนี้นะครับเปรียบเหมือนประตูสู่อำเภอปายนะครับถ้าจากแม่ฮ่องสอนนะครับก็จะอยู่ห่างจากอำเภอปายประมาณสัก10 กว่ากิโลเมตรนะครับ สะพานนี้ตามประวัติศาสตร์น่าจะเป็นสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับก่อสร้างโดยทหารญี่ปุ่น ใช้สำหรับในการ ลำเลียงเสบียงและอาวุธนะครับเข้าไปยังประเทศพม่านะครับ จุดนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คจุดหนึ่งนะครับที่ใครได้มาที่อำเภอปายแล้วต้องแวะมาถ่ายภาพถ่ายรูปและเดินเล่นบนสะพานนะครับแนะนำให้มาช่วงเย็นๆนะครับตัวบริเวณสะพานนั้นก็จะมีร้านขายของที่ระลึกต่างๆหลายร้านนะครับสำหรับจุดนี้นะครับน่าจะเป็นจุดพักรถจุดสุดท้ายนะครับก่อนที่เข้าตัวเมืองเชียงใหม่นะครับคืนนี้เราจะไปพักกันที่ตัวเมืองเชียงใหม่ครับ ส่วนอำเภอปายนะครับ เดี๋ยวเรามีโอกาสเราจะมาเก็บตกอีกครั้งนะครับ ในคลิปต่อไปครับ